นายภูริวัฒน์โชตินพรัตน์นายอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเดินวิ่งลับแลปันสุข Season สอง และร่วมเดินในกิจกรรมณสวนสาธารณะหนองพะแลตำบลทุ่งยางอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีนายสมัครสุลาสาธารณสุขอำเภอลับแลกล่าวรายงานซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในอำเภอลับแลรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สองพัน คน นายอำเภอลับแลกล่าวว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้มาออกกำลังกายและเป็นการวิ่งเพื่อเปิดฤดูกาลทุเรียนและเพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เป็นการหารายได้ของอำเภอลับแลเพื่อนำไปใช้เป็นกองทุนลับแลปันสุขสนับสนุนการดำเนินงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอลับแลและการดำเนินงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอำเภอลับแล รวมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนสนใจการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเพิ่มมากขึ้น นาคาคาดดำรายงาน